ยังไม่ต้องขึ้นราคาก็คือเราบอกแล้วว่าเราจะขออยู่ในราคาที่เริ่มต้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเมื่อก่อนนี่มันสองร้อยห้าสิบ ตอนนี้เรามาอ่านเหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบละก็ถือว่าโอเคเราก็ยังแบบว่าให้บริการลูกค้าได้เต็มที่กับลูกค้าได้เหมือนเดิมสถานการณ์แบบนี้เราก็รู้อยู่เต็มอกแล้วก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราจะประคองยังไงให้มันไปได้ดีไปได้สวยไปได้โดยไม่มีอะไรสะดุด โอ้อันดับแรกนี่ดีใจขอบคุณมากๆขอบคุณแฟนๆด้วยขอบคุณ ขอบคุณคนที่มีส่วนช่วยให้หมูราคาลงนะฮะเพราะตอนนี้รู้สึกว่าเราก็มีกำลังซื้อ แล้วก็ชาวบ้านเขามีกำลังใจเขาก็มีกำลังซื้อ เราก็พร้อมที่จะให้หมูเขาแบบเต็มที่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยฮะเราก็ต้องไม่ไม่ต้องหาวัตถุดิบทดแทนอย่างที่เราคุยไว้ตั้งแต่แรกนะครับ เพราะว่าทุกอย่างผมว่ามันน่าจะเริ่มดีแล้วแหละส่วนพอเศรษฐกิจเริ่มดีในเรื่องของกาดเราก็ต้องอย่าตกนะฮะ อันนี้สำคัญมากบางคนก็ก็ อาจจะชะล่าใจไปนิดนึงแต่บางคนเขาก็ safety ตัวเองอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ทีแรกว่าหลังๆนี่คนทานมาปุ๊บเขาไม่ได้นั่งแช่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ทานปุ๊บเสร็จปุ๊บเป็นครอบครัวทานปุ๊บรีบกินรีบกลับอะไรเงี้ยฮะก็เริ่มดีขึ้นแล้วฮะเริ่มนี้เริ่มดีขึ้นเลยเมื่อก่อนนี่มันสองร้อยห้าสิบ ตอนนี้เรามาอ่านเหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบละก็ถือว่าโอเคเราก็ยังแบบว่าให้บริการลูกค้าได้เต็มที่กับลูกค้าได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับยังไม่ต้องขึ้นราคาก็คือเราบอกแล้วว่าเราจะขออยู่ในราคาที่เริ่มต้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแต่ถ้าบางสาขาถ้ามีค่าเช่าที่แพงมาก แล้วก็พนักงานเยอะเราก็อนุญาตให้เขาเนี่ยปรับขึ้นราคาได้ตามความเหมาะสมอะไรเงี้ยฮะ
อืมแล้วก็พวกสาขาแฟรนไชส์เป็นยังไงบ้างพี่อู๊ดมีแบบว่า สบายใจไหมพี่อู๊ดค่ะ
อ่าตอนนี้เริ่มสบายใจตอนนี้แฟรนไชส์เริ่มเข้ามาแล้วฮะ
ค่ะ
คนที่เคยติดต่อเอาไว้อันนี้เราก็มองตามหลักความจริงเลยพื้นฐานของธรรมะธรรมชาติเลยในสถานการณ์ที่มีโรคติดต่อแบบนี้คนที่เขาติดต่ออาจจะเป็นปีที่แล้วหรือเพิ่งติดต่อมาแล้วก็เข้าใจเขาแล้วก็ให้คำแนะนำไปก่อนเราก็ไม่ได้เร่งรัดว่าคุณจะต้องเปิดเพราะว่ามันนั่นนี่นี่ เพราะสถานการณ์แบบนี้เราก็รู้อยู่เต็มอกแล้วก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราจะประคองยังไงให้มันไป เราจะประคองยังไงให้มันไปได้ดีไปได้สวยไปได้โดยไม่มีอะไรสะดุด ตอนนี้ก็มีลูกค้าเริ่มเข้ามาเซ็นสัญญาจับจอง ในพื้นที่ของตัวเองเพราะว่าบางคนที่เราทำงานในกรุงเทพ มีเงินสักก้อนหนึ่งก็อยากจะกลับไปอยู่ที่บ้านภูมิลำเนาตัวเองแล้วก็ทำธุรกิจสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยฮะแต่ในขณะเดียวกันเราก็ให้คำปรึกษานะให้ปรึกษาไม่ใช่ว่าจะบังคับขายอย่างเดียวเลยให้คำปรึกษาว่าเออเรามีทีมตลาดให้คำปรึกษาถ้าเกิดคุณมีงบประมาณนี้คุณจะต้องขายแบบไหนขายอะไรใช้อะไรให้ดูอะไรเป็นตัวอย่างเพราะว่าที่เราให้คำปรึกษาหมายถึงเราก็จะช่วยในเรื่องของการทำธุรกิจ ไม่ใช่ว่าเขามีงบน้อยแต่เขาอยากปรึกษาธุรกิจเราไม่ใช่ถ้าไม่ซื้อเราเราไม่ให้คำพูด
อืม
ไม่ให้คำแนะนำไม่ใช่
ค่ะ
เราก็ให้คำปรึกษาเหมือนเดิมตอนนี้ที่ดีลที่คุยกันนะฮะมีประมาณสิบ
อ่า
สิบกว่ารายละ
อ๋อ
สิบลูกค้าแต่ว่าตอนนี้ที่ปิดไปก็น่าจะหนึ่งถึงสองแล้วฮะ
ค่ะ
ที่เข้าใจตรงกันและเข้าใจระเบียบเข้าใจกติกาเข้าใจในการทำ
ที่ดิวจบถูกไหมคะ
อ่าที่ดีลจบ
สองสาขาอืม
แต่ก็รายอื่นๆเราก็อย่างเงี้ยฮะเราก็บอกก็ได้เราก็บอกแล้วว่าเราจะรอ
ค่ะ
รอสถานการณ์รอด้วยการรอพร้อมกันนี่แหละรอด้วยความเข้าใจ
อืม
และอยู่กับโควิดด้วยความเข้าใจมันด้วยจากเดิมหกสิบ
ค่ะ
แล้วก็มาไม่เหลือเลย ตอนนี้เราขึ้นมาที่ยี่สิบ ยี่สิบห้าตอนนี้น่าจะประมาณยี่สิบเจ็ด
อืม
ยี่สิบเจ็ดสาขา
จากใจผู้ประกอบการพี่อู๊ดเราแบกแบกมาเยอะเนาะเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยว
จากใจ ก็มีหลายๆผู้ประกอบการร่วมกันที่เข้าใจเรา
ค่ะ
เข้าใจร่วมกันมาตรการร่วมกันก็มีที่หลายๆ หลายๆคนก็ ก็ยังกลัวอยู่หลายๆพื้นที่
ค่ะ
ก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดอ่ะเราก็บอกว่างั้นรอสถานการณ์ให้มัน ให้มันใสๆก่อนเลย ให้มันเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้เป็นพื้นที่เขตควบคุมที่ไม่มีผู้คนติดเชื้อไม่ได้เป็นการเสี่ยงมากอันนี้ถ้ามีการเสี่ยงมากมาขอให้เราเปิดเราก็ยังไม่ให้เปิดนะฮะเพราะเราก็กลัวเหมือนกัน
ค่ะ
เราก็พะวงกลัวที่สุดคือการมัน มันถ้าเปิดไปแล้วเนี่ยถ้ามาจากเรามันก็อาจจะมีการ เข้าใจผิดในแฟนๆอาจจะทำให้เรา เสียชื่อได้อะไรเงี้ยเราก็กลัวตรงนี้มากๆเลยนะฮะเพราะว่าทุกอาชีพก็ยังไปได้อยู่นะฮะแต่ว่าต้องมีการป้องกันหน่อยหนึ่งไม่ว่าจะขายอะไรก็แล้วแต่ผมว่าน่าจะไปได้ แต่ก็ขอให้อยู่ในอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบที่มาตรฐานแล้วกันนะฮะ
อืม
นะป้องกันป้องกันให้มากๆดีที่สุด
ตอนนี้เครียดไหมพี่อู๊ดหรือว่าหายเครียดแล้ว
อ่าจริงๆแล้วมันเครียดจนเลยภาวะเครียดไปละ
ค่ะ
มันเครียดจนมันลอยแล้วอะเครียดจนเออ
ตอนนี้ตั้งรับ
<laughs> ถามว่าเครียดไหมก็เครียดอยู่แต่ว่าเราไม่เอาความเครียดมานำ เราเอาความเป็นไปได้มานำ เราเอาความหวังไปนำเราเอาความรู้สึกเราเอาความเป็นไปได้เราเอาสิ่งที่เราชอบ มานำชีวิตถ้าเราความเครียดมานำชีวิตถ้าเราเอาความล้มเหลวถ้าเราเอาโรคภัยไข้เจ็บมานำชีวิต เราก็ไม่ต้องทำอะไรพอดี อยู่กับมันให้เป็นผมว่าโควิดนะถ้าป้องกันสุดๆแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่มีอันนี้ผมคิดไปเองป่ะไม่รู้นะถ้าเราไม่มีเวรมีกรรมอะไรต่อมาเนี่ยไม่ติดหรอกฮะ เมื่อครั้ง พุทธกาลพระพุทธเจ้าเคย ไปสัมผัสกับผู้ป่วยที่เป็นโรคติดต่อร้ายแรง ก็มีภิกษุท่านหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์ถามว่าพระองค์ไม่กลัวติดเชื้อเหรอ พุทธเจ้าก็เลยตอบว่าถ้าไม่มีเวรมีกรรมต่อกันน่ะเรามาด้วยใจบริสุทธิ์มันก็ไม่ติดถึงจะติดเราก็ต้องยอมให้มันติดเพราะมันหนีไม่พ้นอยู่แล้ว แต่คำว่าหนีไม่พ้นไม่ใช่ว่าเราจะ <laughs> มีคนเป็นเราจะไปเลยอันนี้คือเราไม่ใช่พระพุทธเจ้านะเรายึดหลักบางอย่างมาเป็นแนวคิดมาเป็นวิธีคิดแค่นั้นเองแต่โลกทุกวันนี้มันก็ร้ายแรงนะมันเป็นโรคใหม่ มันเป็นโรคใหม่ที่ไม่รู้ว่าวัคซีนเนี่ยมันจะได้ผลกับมันหรือไม่ได้ผลอันนี้เราก็ไม่แน่ไม่แน่ใจ แต่เราก็ต้องศึกษาดูข่าวพินิจพิเคราะห์ดูไปด้วยว่ามันมัน มันมันจะต้องอยู่กับมันยังไง นะครับ